เช้า วันนี้เราจะพูดเรื่อง ชื่อเมืองนะครับ แบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือเมืองที่ เรารู้ในชื่อสากล คือชื่อที่อิงภาษาอังกฤษ เราจะมาดูกันว่าในภาษาอิตาเลียนนั้นเขาเรียกชื่อเมืองเหล่านี้เป็นภาษาเขาว่าอะไรเนาะ กับอีกอันนึงก็คือชื่อที่ ไม่มีภาษาอังกฤษเข้ามาครอบงำคืออิตาเลียนยังไงก็อิตาเลียนอย่างนั้น แต่ว่าอาจจะมีปัญหาว่าเราออกเสียงไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็จะมี2กลุ่มด้วยกันอ่ะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะฮะ เมืองแรกก็คือโรม อิตาเลียนเรียกโรมา เมืองที่2คือฟลอเรนซ์ อิตาเลียนเรียกฟิเรนเซ มิลานคือ มิลานโน ใครพอดูพอรู้ก็ลองเดาไปด้วยนะฮะ ถัดไปคือเมื่อกี้เวนิสนะครับ ต่อไปเวนิสคือเวเนเซีย ตูรินคือ โตริโน ลงไปข้างล่างบ้าง เนเปิลส์บ้าง เนเปิลส์คือ นาโปลี นะฮะ จากนั้นก็จะมีเมืองเป็นแคว้นและเป็นเกาะใหญ่ เป็นเกาะใหญ่2เกาะนะเกาะซาร์ดิเนียเนี่ยอิตาเลียนเรียกซาร์เดเนีย สะกดก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขียนเหมือนกัน แล้วออกเสียงไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เลยนะฮะ ออกเสียงว่าซาร์เดเนีย เกาะซิซิลี ในภาษาอิตาเลียนออกเสียงว่า ซิชิเลีย เขียนว่าซิชิเลีย ออกเสียงว่าซิชิเลีย นะฮะ จากนั้นมีเมืองเล็กๆบางเมืองนะครับ มีเมืองเล็กๆบางเมือง คือเมืองนึงก็ไม่เล็กแต่กูข้ามไป เมืองใหญ่เมืองหนึ่งที่ตกไปเมื่อกี้นึงคือเมืองเจนัว เจโนวาเนี่ยเรียกว่าเจโนวานะฮะ เจโนคือเจโนวา แอบสงสัยว่า เอ๋ แล้วมันจะแตกต่างกับเจนีวา ในสวิสยังไง ในเมืองนั้นเจนีวาในสวิสอิตาลีเรียกจิเนวรา นะครับ เมืองเล็กๆที่ว่าเมื่อกี้ที่จะพูดถึงเมืองเล็กที่หลายคนมองข้ามไปคือเมือง มันชื่อเลคฮอนนะฮะ ชื่ออังกฤษชื่อเลคฮอน แต่ในภาษาอิตาเลียนคือเมืองลิวอร์โน นะครับลิวอร์โน นั่นคือเมืองที่ มีชื่อของเขาในภาษาอิตาเลียนแล้ว พอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเขาก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับ ก็รู้จักเมืองเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็เจอกันคราวหน้าในคลิปหน้า เช้า